สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลาสนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดหาตัวละครตัวใหม่นะครับ อย่างเช่นจูดาสเนาะรอบนี้มาเป็นทางด้านของตัวกรอบแดงกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เราจะสูญเสียรูบี้ให้กับมันไปประมาณเท่าไหร่เนาะก็มันจะอยู่ในทางด้านของตัวแพ็คเดียวกับตัวโรซี่ตัวพาอิตัวเกลิดัสตัวมีเรียเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีโอกาสการออก 5 ตัวเนี้ยเท่ากันเลย ไม่ว่าจะเป็นจูดาสหรือว่า ตัวโอเซฟในทั้ง 4 ตัวนะครับ ซึ่งโอกาสการออกเนี่ยที่ผมไปดูอยู่ใน RNG มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.47 นะครับ ถ้าเกิดเอามาหาร 5 แล้วเนี่ย โอกาสการออกจูดาสก็คือประมาณ 0.09 ดังนั้นก็ถ้าใครจะมาเปิดก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ คุณอาจจะเปิดไป 10,000 รูบี้หรือ 20,000 รูบี้แล้วก็ไม่ออกมาสักตัวเลยก็ได้นะ เพราะว่าโอกาสมันค่อนข้างที่จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆนะครับ คือมันต่ำมากๆนะครับ อยู่ที่ 0.09 ต่อตัวนะ คือถ้าเกิดผมดวงดีผมก็คงจะได้นะ แต่ยังไงก็ต้องมารอดูนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเคลียร์ช่องมาละ ถ้าเกิดช่องเต็มเมื่อไหร่ผมก็หยุดเปิดตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยเนาะ โอเคมา เริ่มเปิดกันเลยไป อ๋อ มันเปลี่ยนตัวรูปแบบแพ็คด้วยเนาะ เป็นแบบสีแดงๆนะครับ แพ็คละ500รูบี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เรา สูญเสียเงินมาก เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร สูญเสียรูบี้มากขึ้นนะครับ ไปเปิดเลยแพ็คแรก แพ็คแรกมานี่ยิ้มแฉ่งเลยนะครับ ก็โอเค เปิดแบบไม่คาดหวังไปเลย แพ็คแรก ไม่มีกรอบนะครับ ก็วิธีการดูตัว rare นะครับ ดูที่ขอบด้านล่างเลยนะ ขอบด้านล่างมันจะมีแบบว่า อาจจะเป็นสีเงิน สีทอง สีแดงออกมาเนี่ย เราก็จะสามารถเดาได้ว่าการ์ดใบนั้นมันเป็นกรอบสีอะไรบ้าง แล้วก็ตัวละครตัวไหนอยู่ในกรอบสีอะไร เราก็สามารถไปดูที่คู่มือได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยัง เงียบอยู่นะครับ ไม่มีกรอบอะไรอีกละ ก็ทำใจก่อนเปิดนะครับ คือส่วนใหญ่ตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ย รอบที่เปิดได้ตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกจะมีแค่มีเรียบเกลิดัสนะ รู้สึกว่าโรซี่ก็จะไม่ได้ แล้วก็พาอีกเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้ตบตีกันอย่างยาวนานนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ตกใจหมด คือเมื่อกี้ผมเห็นกรอบแดงนิดเดียวนะครับ ผมก็เลยรีบกดไปแล้วก็แบบมัวแต่พูดกับกล้องอยู่นะ เขาเรียกอะไรมัวแต่พูดอยู่ก็เลยแบบว่าไม่ได้ดูละเอียดนะครับ โอเค ได้โรซี่มาโรซี่ผม44นะ ดังนั้นก็ ไปเลย เปิดต่อ คือเมื่อกี้แบบว่าไม่ได้ดูไม่มีจังหวะให้ลุ้นเลยนะครับ ใบแดงออกมาแล้วใบหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดกลับไปย้อนดูน่าจะเห็นขอบแดงๆอยู่นะ ผมเห็นแบบปริมๆออกมานิดหนึ่งนะครับ โอเค เปิดไปเลยกล่อง S ใบแรก คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันยังรวม armor อยู่เหรอ คือมันควรจะเอาไอ้ตัวที่มันเป็นปลาทองหรือเปล่าเข้ามาได้ละที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อะถ้าไม่เอาเข้ามาเราก็เอาแค่กล่อง S ก็พอนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีนะเงียบ อ้าวไม่เงียบ รอบนี้มีทั้งเงินทั้งทองเราดูไม่เป็นเลยเหรอ ออกมาหมดเลยนะครับ เงินทองแดงไม่ได้ดูแบบว่า ดูข้ามไปทุกแพ็คนะ รอบนี้ต้องตั้งใจมองละ ไม่มีนะไม่มี โอเคไปต่อ โรซี่มา1ใบแล้วโอเคแล้วโรซี่ก็ยังไม่เต็มนะครับดีอยู่ กรอบเงินมาทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกิดดูด้านล่างก็จะเป็นขอบสีเงินเนาะ โอเคมีโอ้โหแก๊งสามชามา2ตัวเลยนะครับรอบนี้ ก็ไม่มีนะไม่มีไม่เห็นนะไม่มีครับ ไปอีกแพ็ครอบนี้ก็ ไม่มี เอ้าทำไมเรามองพลาดบ่อยจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ต้องไม่มีพลาดละต้องพยายามมองดีๆละ ไม่มีนะครับเงียบเงียบ โอเคเปิดต่อ กล่อง A มาละ ก็ เงียบอยู่นะ เอ้ยไม่เงียบมีใบทองตรงนี้ ใบทองเนี่ยมันจะดูยากนะครับตรงบริเวณไอ้ตรงหลีไปที่มันออกเนี่ยเพราะว่า ไอ้พื้นหลังมันเป็นสีทองด้วยนะทำให้เวลามองก็อาจจะต้องเพ่งนิดหนึ่งเนาะ โอเคเปิดต่อ กรอบแดง ไม่มี เงียบรอบนี้เงียบมาก ไปไหลต่อ กรอบแดง ฮึบ ไม่มีนะ โรซี่ออกมาดอกหนึ่งแล้วหายไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูดา ทำไมเรามองพลาดบ่อยจังเลยอะ รอบนี้ก็มีเรียนะครับคือไม่มีจังหวะลุ้นเลยเพราะว่าเราเปิดแล้วเราก็เมื่อกี้อะรู้สึกว่ามันไม่มีนะแต่มันก็ ช่างมันเถอะ คือรู้สึกทำไมตัวเองมองพลาดบ่อยมากคลิปนี้ ไม่เป็นไรเปิดต่อเรื่อยๆโอเคมีกรอบเงินมานะ รอบนี้ไม่พลาดแล้วมีกรอบเงิน2ใบนะครับ โอเค แก๊งสามชาอีกเหมือนเดิม รอบนี้ กรอบทองเหรอทองหรือแดง ทองโอเค ตรงกลางก็ไม่มีนะ โอเคน่าจะได้กรอบทองมาตัวหนึ่งนะครับเป็นลิงเนาะ เปิดมาอีกเลย ไม่มีนะไม่มีไม่เห็น กล่อง S อีกใบหนึ่งนะครับ ไปเลย กรอบแดงมาเรื่อยๆนะแต่ ไม่มีจูดาสเลย จูดาสมาสักใบก็ได้นะเอาตามตรง คือจูดาสเนี่ยขอสักแบบ42นะเพราะว่า42มันจะมีของรักที่คล้ายๆกับงูเลยนะก็จะเอามาแทนตัวงูหรือพี่เซชเราได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันออกมาสักตัวก่อนเถอะ40ก็มีก็ขอแบบว่าให้มาทำคลิป arena หน่อยเถอะเพราะว่า เราไม่ได้มาหลายรอบแล้วนะเราไม่ได้มา3รอบติดแล้วนะครับสำหรับการเปิดครั้งแรกเนี่ยคือตั้งแต่พาอิโรซี่ ก็ไม่ได้ในการเปิดรอบแรก จูดาสจะมาเป็นอีกตัวเหรอ คือกรอบแดงมา2ตัวล่าสุดเราก็ยังเปิดไม่ได้เลยนะในการเปิดรอบแรกเนี่ย ขอเถอะนา คือตอนนี้ผมติดสถานะหวาดกลัวแล้วหวาดกลัวว่าจะไม่ได้จูดาสนะ <laughs> ไม่มีเลยเหรอ เงียบ เราเปิดไปกี่รูบี้แล้วไม่รู้เหมือนกันเปิดต่อ <laughs> รู้สึกว่าเริ่มมามีประมาณ120,000นะตอนนี้เหลือเท่าไหร่เราไม่รู้จำไม่ได้ละ เหลือโอเค เปิดไปประมาณ 5-6 พันหนึ่งเหรอ โอเคไม่มี4ใบมีหน่อยคุณภาพหน่อย โอเคสวยรอบนี้มองเห็นละ จูดาสแน่นอนพูดเล่น แต่มาจริงก็เอานะ <laughs> โอเคมาจูดาสจูดาสเถอะจูดาสจูดาส อันนี้น่าจะแดงแหละไม่น่าทองนะ ที่ดูตรงนี้ ไป ฮึบโอ้ไม่ทอง คือแบบ ไม่อยากจะคิดว่าตัวเองมองพลาดขนาดนี้ เมื่อกี้เห็นกรอบทองเป็นกรอบแดงได้ยังไงนะ <laughs> เฮ้ยเอาไหม ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย รูบี้เราก็หมดเร็วขึ้นนะ เพราะว่าเราเปิดแบบ500รูบี้ เงินมาใบเดียว ที่เหลือไม่มีเลย ขอจูดาสสักตัวจะเอาได้เอามาทำคลิป arena นะ ออกมาสักตัวเถอะนะ ไม่มีเลยเหรอ5ใบมาก็ไม่มีคุณภาพเนี่ย รู้สึกรอบนี้เป็นกล่องที่3แล้วใช่ไหมดังนั้นก็หมดไปประมาณ 12,000ใช่ไหม โอ้ย 12,000แล้วนะ จูดาสมาเถิด กรอบแดง ไม่เห็นเลย เดี๋ยว จำได้ว่าล็อบบี้เราก็เอายอนฮีมาล่อแล้วนะนี่ไง หรือว่าต้องเอาแบบว่าร่าง awake มาด้วย โอเค ปรับอีกปรับอีก รู้สึกว่าจะมีอีกตัว ยอนฮี เอามาอยู่ไหน โอเคเนี่ย นี่เอามาล่อเลย นี่มา2ตัวเลยนะ มีทั้งร่างปกติและร่าง awake ซึ่งถ้าเกิดมีร่าง mid awake ก็จะมีอีก3ตัว <laughs> mid awake จะมาอีก2สัปดาห์หน้านะ โอเคไป เปิดต่อ ตอนนี้ เราหาจูดาสอยู่ ถ้าเกิดจูดาสออกมานี่ แพ็คแรกนี่คงต้องออกมาตามหายอนฮีแล้วแหละ แต่ไม่มีนะครับ อยากเจอยอนฮีไม่ใช่เหรอ ยอนฮีมาแล้วนะ อยู่ในล็อบบี้นะ มายืนคู่ยอนฮีไหม <laughs> เร็ว มาด่วน ไม่มีเลย รู้สึกว่ามันจะเต็มแล้วหรือเปล่า ช่องเราจะเต็มแล้วยังเนี่ย แต่ไม่มีจูดาส ไอ้แพ็คเงินนะเห็น ไอ้แค่ไอ้กรอบเงินนะเห็น แต่ว่าอยากได้กรอบแดง ทำไมมันไม่มีเลย มันเงียบขนาดนี้เลยเหรอ คือกรอบเงินกรอบทองนะออกมาเยอะเกินไปแล้ว กรอบแดงมาได้แล้ว ไม่มีเลย อันนี้ไม่มีแม้แต่กรอบอะไรเลยนะครับ ไป จะได้กล่อง S อีกกล่องแล้วนะ อันนี้ก็ไม่มี เงียบ เปิดต่อ ฮึบ ตรงกลางทองใช่ไหม เฮ้ย แดงว่ะ เราทองกับแดงสลับกันมารอบหนึ่งแล้ว รอบนี้ต้องจูดาสแล้วแหละ 3ใบเลยนะ โอกาสคือ1ใน3แล้วนะ ผู้เล่นมันก็1ใน5เดิมนั่นแหละ เพราะว่ามันก็ต้อง เขาเรียกอะไร มันก็ต้อง เปลี่ยนใหม่ทุกรอบเนาะ แต่ไอ้แดงๆอย่างเงี้ย ขอเถอะนะ นะ จูดาสนะ อย่าทำให้คำสาปของเราต้องติดตรากันไปอีกนานเลย คือติดมา2ตัวละ รอบนี้ขอเป็นแบบจูดาสเลยนะ จูดาส จูดาส ฮึบ ดาสป่ะ โอ้ เห็นธาตุมืด ก็คิดว่าอาจจะเป็นจูดาส แต่ก็ โอเค มีเรีย มีเรีย มาก็ได้ ได้เลย โอกาส1ใน5เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ก็มองไม่เห็นอีกแล้วว่า แต่มันก็เป็นโรซี่ โรซี่มา48แล้วนะ อีกตัวหนึ่งโอเค โรซี่มาอีกตัวหนึ่งพอเลย ไม่ต้องละ จูดาสอ่ะ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวทำคลิป arena ทดสอบโรซี่50แล้วกัน แต่มันมากรอบแดง2แพ็คติดเลยนะ แต่ก็เกลือ เงิน ทำไมเรามองพลาดบ่อยมากเลย คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เปิดนานหรือเปล่าแต่ที่จริงผมก็เปิดเรื่อยๆนะคือในช่วงที่แบบว่าไม่ได้ทำคลิปก็คือมีเปิดหาโรซี่รอบหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เกลือ แต่ก็ พอรอบนี้มาโรซี่ออกมารัวๆนะครับรอบนี้มีทองหนึ่งนะ แล้วก็ที่เหลือไม่มี ใช่ทองจบละ แล้วก็มากล่อง S กล่องที่3แล้วใช่ไหม คือมันมา5ตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยผมอยากให้แบบว่ามีกล่อง SS ที่แบบเปิด 20,000 บี้มีการันตีกรอบแดงให้สักตัวหนึ่งเนี้ยอันนั้นจะโอเคกว่านะคือกล่อง S นี่ถือว่าแบบส่วนตัวรู้สึกว่ามันไร้ค่าไปแล้วนะเพราะว่า มันไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรอ่ะ ก็คือรอบนี้ เปิดไป ทั้งหมด ประมาณ 20,000 มั้ง ก็ได้มาเป็นตัวกรอบแดง4ตัวนะครับก็คือมี โรซี่มีเรียอย่างละ2นะครับ ก็ถ้าเอามาดูก็คือตอนนี้โอเซลไนท์ผม โรซี่เนี่ยขาดตัวหนึ่งก็จะ50นะโรซี่48เนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยเก่งเพราะว่ามันยังใช้จิตวิญญาณไม่ได้เนาะ แต่ เดี๋ยวเอาลองอัปเกรดดูแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปเปิดเพิ่มดูก่อน คืออยากรู้ว่าตัวเองจะดวงซวยขนาดที่แบบไม่ได้ตัวกรอบแดงตัวใหม่3ตัวติดเลยเหรอ มันจะซวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เทพธิดาจงคุ้มครอง
คืออะไรทำให้ดวงเราซวยขนาดนี้ คือแบบเปิดหากรอบแดงแต่ละครั้งหัวร้อนทุกครั้งครับ กรอบแดงที่เราสัมผัสตอนเปิดครั้งแรก มีแค่ มีเลีย กับเกลิดัส2ตัว ที่เหลือก็คือ ไม่มีเลยคือต้องแบบเปิดรอบ2ตลอด ซึ่ง รู้สึกว่าตัวเองดวงเกลือนะช่วงนี้คือไอ้เปิดนอกรอบอะผมเคยเปิดหาไอ้ลีเจนลีฟนะผมเปิดไป10,000อะได้ตัวเดียวคือแบบ แค่ตัวกรอบทองอะผมยังเปิดไม่ได้เลยนะซึ่งแบบโอ้โหดวงผมช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ เกลือมากๆเดี๋ยวเราลองไปเปิดต่อกันดูนะเผื่อเราจะได้มาอีกสักตัวพูดขนาดนี้แล้วมาเถอะนะ ดวงมันต้องดีบ้างแหละ กรอบแดงมันต้องออกมาบ้างแหละ ออกมาต้องเป็นจูดาสบ้างแหละเออใช่ต้องพูดอย่างนี้ต้องเป็นกรอบแดงแล้วต้องเป็นจูดาส ไม่มีเงียบ จบละ โอเคไม่มี รีวิวโรซี่48มาแน่ๆคงต้องทำอย่างนั้นแหละไม่งั้น ไม่งั้นคงไม่มีคลิป arena นะครับ โอเคมันไม่มา โอเครอรอบ2นะครับรอบนี้ เกลือ เหมือนเดิม คือแต่โรซี่รอบ2เนี่ยผมจำได้ว่าเปิดแค่ 20,000 มันมายัน 44 จูดาสรอบ2เนี่ย อาจจะ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ คือ ต้องบอกก่อนเลยว่าการเปิดหาโอเซอร์ในทุกครั้งนะครับ ต้องเตรียมใจมาก่อนคือคุณอาจจะเปิด 20,000 บี้ 30,000 บี้แล้วมันไม่ออกมาสักตัวเลยก็ได้นะเพราะว่าโอกาสการออกเนี่ยมันคือ 0.47 เราเอาไปหาร 5 อีกทีนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นตีง่ายๆก็คือ 0.9 ใช่ไหม 0.9 ผมตีกลมๆเป็น0 เอ้ย 0.09 ถ้าเกิดตีกลมๆก็คือ 0.1 0.1 เนี่ยถ้าเกิดจะทำให้มันเป็น 100% เนี่ย พูดง่ายๆก็คือเปิดไป ประมาณ 10 แพ็คก็ได้1ใช่ไหม100 แพ็คประมาณนั้นประมาณ 50,000 บี้ถึงจะได้ตัวหนึ่ง ก็ ถ้าตามคณิตศาสตร์ที่เราเคยคิดกันแล้วนะประมาณ 50,000 บี้มันจะได้ตัวหนึ่งแต่ก็ ดวงเราซวยเองแหละ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกไปว่าการเปิดหาโอ Seven Knights เนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องเตรียมแบบความเสี่ยงไว้ด้วยว่ามันจะไม่ออกเลยก็มีนะเพราะว่าการเปิดหาโอ Seven Knights แต่ละตัวเนี่ยโอกาสมันน้อยนะครับคือ ถึงเราจะแบบ ได้กรอบแดงมาแต่ในกรอบแดงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสคือ1ใน5ที่จะออกมาเป็นจูดาสดังนั้นเวลาการจะไปเปิดเนี่ยถ้าเกิดมือใหม่เลยไปเปิด Legend Leaf เลยถ้าเกิดมีแค่หมื่นบี้แล้วแบบว่า ไม่มีตัวกรอบแดงไม่เคยมีกรอบแดงอะไรเลยหรือว่าแบบมือใหม่จริงๆเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าไปเปิดหาตัวกรอบทองหรือกรอบเงินมาเล่นมันจะดีกว่าเพราะว่ามันเปิดหาง่ายมากๆส่วนตัวกรอบแดงเนี่ยก็สำหรับคนที่ทีมอยู่ในกลางๆแบบ 3,600 4,300 อะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบเพิ่มความสามารถให้แก่ทีมก็สามารถไปเปิดหากรอบแดงมาเพื่อแบบเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นได้นะครับเพราะว่าคือตัวกรอบแดงเนี่ย คือเราฟาร์มมาเป็น2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยมาเปิดทีเดียวมันหายไปเลยแบบเหมือนกับละลายไปเลยก็มีนะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมยังโชคดีที่ได้ตัวโรซี่มา2ตัวก็คืออย่างน้อยเนี่ยไออันนี้เนี่ยมันไม่มาไอตัวจูดามันไม่มาก็ตามแต่นะครับแต่อย่างน้อยผมก็ได้โรซี่มา2ตัวเพื่อมาทำให้โรซี่ของผมเนี่ยมันเลเวล48ใช่ไหมแต่สำหรับมือใหม่เนี่ย บางทีหมื่นบี้มันไม่ออกกรอบแดงมาก็มีนะครับดังนั้น การเปิดหากรอบทองที่มันมีโอกาสการออกมากกว่ามันอาจจะทำให้ เราสามารถตั้งทีมได้ดีกว่าก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยเปิดหมื่นบี้เนี่ยผมคิดว่า Legend Leaf น่าจะออกมาแค่ อย่างต่ำเลยนะให้มาตัวหนึ่งเหมือนผมเนี่ยดวงซวยมากๆเลยคือไปเปิดนอกรอบแล้วแบบ 10,000 บี้ Legend Leaf มา1ตัวเนี่ยก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดเอา 10,000 มาเปิดกับหากรอบแดงเนี่ยมันอาจจะไม่ออกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าโอกาสมันต่ำเตี้ยมากๆคือต่ำต่ำเลยดังนั้น ท้ายที่สุดนี้นะครับถ้าเกิดใครเอา แบบใครหลังจากดูคลิปผมแล้วไปเปิดนะครับ ก็ขอให้โชคดีอย่าได้โชคร้ายเหมือนผมเลย เพราะว่าในการเปิดครั้งแรกของเรานั้น เราไม่ได้ตัวกรอบแดงตัวใหม่ล่าสุดมา 3 ตัวติดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไพ โรซี่แล้วก็จูดาส ความเกลือนี้ ผมขอรับไว้เพียงแต่คนเดียว แล้วก็ ขอให้โชคดีในการเปิดกาชาครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย คือเราจะให้ผมเกลือคนเดียวพอ แล้วก็ที่เหลือโชคดีนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย